สวัสดีครับพบกับผมแมนมีดเดินป่า วันนี้ผมมีชุดแพ็คคู่สุดคุ้มมาแบ่งปันให้นะครับผมคืนกำไรให้ลูกค้านะครับ นี่ สินค้าสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมเหล็กลายแท้นะครับ ได้สินค้าสองเล่มนะครับพร้อมปลอกหนังตามภาพเลยนะครับผม นี่ แพ็คคู่สุดคุ้มนะครับแบ่งปันให้ในราคาเบาๆนะครับคู่นี้ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับรวมค่าจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ ผมมีของมาแบ่งปันแค่ประมาณสิบสองชุดนะครับผมพี่ๆท่านไหนสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวรีวิวให้ดูกันนะครับผมเล่มนี้ เป็นมีดพกสั้นนะครับมาพร้อมปลอกหนังแท้แกะลายนะครับปลอกอันนี้นะครับผมแกะลายสวยๆนะครับ ด้านหลังมีที่ร้อยเข็มขัดนะครับหนาๆเลยนะครับผม เหล็ก เหล็กตีทบลายดามัสกัสแท้นะครับไม่มีแกนกลางนะครับผม เล่มนี้ความยาวรวม เก้าจุดหก นิ้วนะครับใบมีดเหล็กตีทบนะครับงาน ซี เอ็น ซี สวยงามปลายแหลมนะครับความยาวใบมีดสี่นิ้วนะครับผม ปาดฮาโลซ้ายขวานะครับ ลวดลายอยู่ในเนื้อเหล็กนะครับผมกาดทองเหลืองนะครับผม นี่ขั้นสีแดงเงินดำนะครับด้ามจับเป็นวัสดุเลียนแบบเขากวางนะครับผมเขากวางเทียมนะครับผม สวยๆเลยนะครับสันหนาสี่มิลนะครับแข็งแรง ใบมีดสี่นิ้วยาวรวม เก้าจุดหก นิ้วนะครับนี่เล่มนี้ ขายเป็นคู่นะครับเล่มนี้ยาวรวม เจ็ดจุดเจ็ด นะครับใบมีด สี่สี่ศูนย์ ซี แข็งแรงไม่ทนสนิมนะครับ ความยาวใบมีด สามจุดเจ็ด นะครับยาวรวม เจ็ดจุดเจ็ด นะครับผมเป็นมีดพกสั้นสันหนาสามมิลเหล็กชิ้นเดียวตลอดเล่มฟูลแทงนะครับด้ามจับ ไม้แท้นะครับลายสวยนะครับผมคอเป็นเลสปัดเงากระจกนะครับ สวยๆเลยนะครับผมสองเล่มนี้ ราคาเบาๆนะครับห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับรวมค่าจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับผม ถูกกว่านี้ไม่มีแน่นอนนะครับเอามาแบ่งปันให้นะครับผมเดี๋ยวมาดูความคมกันนะครับ คมกริบแน่นอนนะครับ ของถูกไม่ใช่ว่าจะไม่คมนะครับเอามาแบ่งปันให้นะครับคมกริบรับประกันให้นะครับผม ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมมีของแค่สิบสองชุดนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับผม คมกริบแน่นอนนะครับรับประกันนะครับถ้าไม่คมคืนเงินให้เลย แมนมีดเดินป่ารับประกันให้ทุกเล่มนะครับ สวยแน่นอนนะครับทิ้งช่องทางการติดต่อสั่งซื้อไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ เอามาแบ่งปันให้ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยดูช่วยอุดหนุนนะครับ ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับถูกกว่านี้ไม่มีแน่นอนนะครับผม กับมีดสเปคนี้นะครับมีดพร้อมปอกทั้งสองเล่มนะครับผมอันนี้ปอกหนัง พี ยู อันนี้ปอกหนังแท้นะครับผมสวยแน่นอน ห้าร้อย บาทรวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางทิ้งช่องทางการติดต่อสั่งซื้อไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ทางไลน์ทาง Facebook หรือเบอร์โทรศัพท์ลูกค้าเก่าทักมาซื้อได้เลยนะครับ ลูกค้าใหม่ต้องแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ทางไลน์ง่ายสุดสะดวกสุดนะครับ ทักมาได้เลย อาจจะตอบช้าบ้างบางทีทำงานนะครับ ตอบทุกคนส่งให้ทุกคนนะครับ รอหน่อยนะครับผม บางทีก็ขออภัยด้วยนะครับ กับความผิดพลาดทำคนเดียวนะครับผม ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับ แล้วพบกับผมแมนมีดเดินป่าใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับคู่นี้ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ รวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับผม แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ